พี่น้อง มื้อนี้ชวนพี่น้องมากินข้าวบ้านเพื่อนเนาะ พอดีเจ้าของเน็ตเบิด เลยมาถามเพิ่นว่ามีเงินในแอปบ่ เจ้าของบ่มีแอป อันนี้จะจ้ำปลาแดกให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ <laughs> กับตำบักหุ่ง กับข้าวปุ้น แนวมันเข้ากันพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่ น้องข้าวหอมมันกินได้
บ่ฟ้าวสิลวกผัก คิดว่า
เอ้า ก็ไปลวกมาทำไม
บ่ ย้านเธอถ่าโดน
โอ้ย ฉันกินไข่ต้มถ่าอยู่ บ่ได้ฟ้าว มันบ่มีเวียก
อิ่มแล้ว
เธอละสั่นนะ สิฟ้าวไปเฮ็ดหยัง บ่มีเวียก เวียกก็คือพี่น้องในช่องนี่แหละ เข้ามาเบิ่งแยงกันในช่องนี่แหละ หมุนเวียนเปลี่ยนไป เบิ่งหลายก็เจ็บหูเจ็บตา ก็พักสายตาแหน่ ยามคืนแหน่ ยามมื้อแลงแหน่ ยามเว็นแหน่ ลางเทื่อก็ไลฟ์ ลางเทื่อก็เบิ่งหมู่ไป หยังไปเนาะ รับชมซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง มา มากินข้าวนำกันเนาะนะคะ เพิ่นว่าสิลวกผัก ย้านฟ้าวย้านถ่า โอ้ย จักว่าฟ้าวอิหยังนำ ว่าสิถามอยู่ว่าเอาจักกล่อง เธอสิลวกผักบ่ ว่าสิถามอยู่ มันก็เห็นเธอเป็นตาฟ้าวยากเวียก ฉันก็เลยบ่ถาม
เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนสิใจเย็นๆ มื้อนั้นก่อนเก็บผักตำนินมาให้ก็งามงาม อ่อนอ้วนอ้วนเลย
เพิ่นมักผัก
ผักตำนินเนี่ย
โอ้ เพิ่นมักผัก กันจองแซ่บเด้อเธอ
ผักตำนินละบัดนี้ฉันเลยลวกไปจังหัน
บ่ ผักอัน
ฝากไปพันไป
ผักอันกันจอง ก่อนมาอยู่ มื้ออื่นนางสิเมือบ้าน มื้อหน้าพุ้นล่ะ แล้วกลับมาก่อน
มากลับมา
พอดีให้ลาวยาก ลาวเซายากก่อน แม่ลาวล้ม แม่ลาวเจ็บขา <coughs> แม่ลาวบ่ทันได้เฒ่าปานใดเด้ แต่ว่าลาวเฒ่ากว่ายายต้อยอีกว่าซั่น เพิ่นว่า
เออ บ่ฮู้
บ่ ลาวบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอก นะ พี่น้องมากินด้วยกัน โอ้ แซ่บ
ตะกี้เสียมีเพชรแต่เช้าๆ นี่ แต่ว่าบัดเนี้ย มันก็เลยว่า ยามเว็นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ว่าซั่นมันฟ้าว ต้องเปิดฟืนตัวนี้ใส่นำ เปิดไฟ
เฮ็ดหยัง
หมายถึงตะกี้แหม ตะกี้แต่หลานน้อย แต่มันบ่ทันใหญ่ มันซักแต่ตี 4 นี่ยังแล้ว
เครื่องก็มีแหม ฟ้าวไปหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ เมื่อยจ้ะ
บ่ฟ้าวอีก ยามเว็น บ่ได้นอนดีๆ เซาเมื่อย
ตี 4 โอ้ย ลุกมาหยังแต่ตี 4 เมื่อยกะด้อกะเดื้อ แต่ว่าฉันก็เคยอยู่เด้ ช่วงหนึ่งฉันนอน 3 ทุ่ม ตี 4 ฉันก็ลุกแล้ว ลุกมานึ่งข้าว
ย่านนึ่งข้าวบ่ทันใส่บาตร
เดี๋ยวนี้บ่ได้นึ่งข้าว บ่มีฟืน บ่มีแข้ว แข้วบ่ดี
โอ้ย ฉันลืมเอาข้าวเจ้าให้เธอ ขอโทษหลาย
ๆ เจ้าอิหยัง
ข้าวเจ้าเนี่ย บ่ กินข้าวเจ้า
โอ้ นี่แหละ ฉันก็ค่อยๆ เนียงๆ เอาอยู่นี่เด้
โอ้ ขอโทษหลาย
ๆ บ่ได้อยากกินข้าวเจ้าเด้ ข้าวเหนียวฉันก็ยังเอาหุงอยู่ ฉันอยากกินข้าวเหนียวแหละ ฉันถึงได้หุงเอา
ว่าปวดแข้วเนี่ย
กินข้าวปุ้นอยู่นี่เด้ ไหนมันจะเข้ากันกับตำบักหุ่ง นี่ออกมานี่ มันเข้ากันดีๆ เด้นี่ ปลาหมึกนี่เนี่ย ตำบักหุ่งหมู่ก็ตำแซ่บแซ่บ มันก็แฮงฟ้าว เจ้าของก็ทั้งมือหนึ่งเว้าโทรศัพท์ มือหนึ่งอันจ้ำปลาแดก มือหนึ่งอัน <coughs> กินตำบักหุ่ง อันว่าหิวคือจั่งกินหน่อยแท้บาดที่นี่ ฟ้าวบ่ เพิ่นสิไปหยิบผ้าจ้ะพี่น้อง เพิ่นฟ้าว เพิ่นมีงานมีการทำเด้ บ่คือยายข้าวหอมเด้
ไว้ ไว้ เดี๋ยวจั่งมากับเที่ยง
ข้าวหอมนี่ย่างหาเลาะ ขี่รถเลาะอ้อมบ้านอยู่เด้ ใส่แว่นตาแล้วก็ชี้เบอร์เจอ เบอร์เจอ เบอร์เจอ เซ้ย บ่ได้เกี่ยวกับไผ หาเลาะแตนแว่นแตนแว่นไปหากินเฮียนนั่นเฮียนนี่เซ้ยนะ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอิ้นมากินนะ
โอเค โอเค เอาให้บุษกรว่างก่อน เพิ่นยากหว่านข้าวอยู่ ช่วงนี้ จักหน่อยนี่ก็แล้วดอก
ว่าสิสั่งฝุ่นนำลาวไว้อยู่ ไว้ใส่ต้นไม้ เบิดแล้วเบิดอยู่
เพิ่นว่าไปกรอกเอาโลด บ่เอาเงินดอกว่าซั่น ฉันถามเพิ่นแล้ว เออ มันถ้าเก่าสอบไปใส่อะหั่น
เกรงใจเพิ่นเนาะ มาใส่ต้นไม้ โอ้ย ต้นมะลิฉันก็หญ้าขึ้น
บ่
เออ บ่ทันได้มีเวลา
มาพี่น้องมา มากินข้าวนำกัน อ่ะ เดี๋ยวที่แล้ว โอ้ย ขอบคุณกับนี่ขอบคุณที่รับชมค่ะ